สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวเมถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่นะคะอ่าเมถุนเกิดตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ การอ่านไพ่นี้มาเป็นไพ่พลังงานรวม หมอไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นพิเศษเนาะ บางทีมันอาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงเลย ถ้าใครมีความรักดีๆก็เลื่อนผ่านนะคะ อ่านะคะ ถ้าใครมีความรักนะคะ ถ้าดูเป็นแนวทางอ่ะหมอว่าดูได้นะคะ ดูเป็น guideline ไพ่พลังงานนี้เป็น vice versa ได้ คือการอ่านสลับกันได้เช่นกันนะคะ ถ้าไพ่ออกมายังไง หมอจะดูให้ตามไพ่นะคะ อ่านะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ The World นะคะ อ่าแล้วค่ะ แล้วก็หนึ่งถ้วยคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Moon ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ พลังงานที่เห็นหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้ไม่ต้อง fix นะคะ มีไพ่ The World นะคะ มีไพ่สิบไม้เท้าสองถ้วยสิบถ้วย Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hermit คุณอาจจะคุยกับกันลัคนากันนะคะ แล้วก็ Sun นะคะ The Sun นะคะ ที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้ไม่ต้อง fix นะคะ แล้วไพ่พลังงานนางฟ้า ไพ่นี้ออกมาบอกว่า you deserve love หมายถึงว่าคุณสมควรที่จะได้ความรักนะคะ เพราะคุณเป็นคนน่ารักนะคะ โอเคนะคะ ไพ่พลังงานนี้คุณอาจจะคุยกับพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่พลังงานที่หมอเห็นอดีตที่ผ่านมา ชาวเมถุนคุณไปจบอะไรกับใครมานะคะ สิบไม้เท้านะคะ คุณเหนื่อยมาก คุณแบกความรู้สึกแบกความรักที่คุณมีต่อใครก็ไม่รู้นะคะ อยากให้ไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ ห้าเหรียญ ความรักนี้มันช่าง เมื่อคุณทุ่มเทความรักให้มากเท่าไหร่ แต่ความรักที่กลับได้มาคุณรู้สึกคุณด้อยค่า คุณเหนื่อยหน่าย คุณรักคุณทุ่มเทให้ไป คุณพันธนาการ แบกเพื่อจะให้ไปฝั่งฝันนะคะ เป็นบางคนอยู่เป็นครอบครัวนะคะ มีลูกมีพันธนาการด้วยกันแล้วนะคะ แต่ความรักนี้มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณหวังนะคะ บางคนนะคะ ห้าเหรียญแปลว่าความรักนี้ที่คุณน้อยเนื้อต่ำใจ คุณเคยเห็นไหมคะ มีความรักเหมือนไม่มี เขาเอาใจออกห่างเรา เราช่างรู้สึกเหงาเหลือเกินความรักนะคะ หรือความรักนี้ทำให้คุณนะคะ <laughs> มีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะคะ ระวังไว้นะคะ อ่านะคะ แล้วห้าเหรียญแปลว่าคุณตามใครสักคนที่เขาไม่หยุดอยู่กับเรา The Moon นะคะ อ่า ไพ่สลับกันได้นะ คุณอาจไปยุ่งวุ่นวายกับคนที่เขามีพันธนาการกับคนที่มีครอบครัวมีเจ้าของแล้ว The Moon ตกตำแหน่งปัญหาความรักมันไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ มันเป็นขมุกขมัว มันเป็นความซับซ้อนความสับสนที่คุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไปกลับๆอยู่เสมอเหมือนเริ่มต้นใหม่นะคะ อยู่เสมอ แต่ความรักนั้นมันไม่ทำให้คุณเติมเต็ม ทำให้คุณรู้สึกเหงา หมอว่าคุณคิดได้คุณทบทวนแล้วนะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณจะใช้ นะคะ ใช้สมองใช้สติปัญญานำทางมากกว่าหัวใจนะคะ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาได้หมุนแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา อะไรที่เราทุ่มเททั้งกายทั้งใจความรักให้มากมายเท่าไหร่ ไม่เห็นคุณไม่เห็นค่านะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าในอนาคตคุณสมควรนะคะ ที่คุณจะตั้งได้รับความรักที่ Wheel of Fortune นะคะและ The World ไพ่จักรวาล The Sun นะ ความรักนี้จะมาตอบแทนคุณ อะไรที่มันไม่ใช่แน่นอนละค่ะ เราจะต้องโดน retire ออกไปจากชีวิตเรา ความรักทำให้เราเป็นทุกข์เราเหนื่อยมันไม่ชัดเจน ให้ตกในสถานการณ์ที่เป็นรักที่มัน ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของ คุณจะจบความสัมพันธ์นี้ ในอนาคตคนที่คู่ควรกับความรักที่คุณให้นะคะ คนที่คุณซื่อสัตย์จะตอบแทนนะคะ ไม่นามาในรูปแบบของอาจจะเป็นคนเก่าที่มาเริ่มต้นใหม่หรือ soulmate เป็นสองถ้วยคู่พรหมลิขิตจักรวาลนี้นะคะ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สรรสร้างให้คุณได้เจอความรักที่ใช่กว่าลงตัวกว่านะคะ อย่าทุกข์อย่าเศร้าไปเลยนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่แน่นอนละมันต้องจบไป หมอขอดูขอ clarify ให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ขอ clarify สิบไม้เท้า อ่าหมอไม่ทราบว่าความรักนี้คุณได้พยายามคุณต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความรักแล้วนะคะ ในความรักหรือความรักนี้คุณอาจจะบล็อกใครสักคนหรือคุณใครสักคนที่บล็อกคุณไปนะคะแปดดาบความรักมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันมืดมนใช่ไหมคะเขา อาจจะด้วยผลแห่งกรรมของวิบากกรรมปิดกั้นมีกำแพงนะคะ ปิดตาปิดใจคุณไว้หรือปิดใจปิดตาคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไปนอกใจคุณแอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ทำดีเท่าไหร่ทำไมเขาไม่เห็นคุณเห็นค่านะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ หมอว่านะคะมันเป็นอาจจะผลด้วยแห่งวิบากกรรมทำให้คุณอึดอัดกดดันนะคะ เห็นไหมพูดมาเลยค่ะ จันเมนนะคะ เป็นไพ่ของ แน่นอนละค่ะ ใครทำสิ่งใดไม่ดี เวรกรรมนั้นอย่าจะต้องนะคะ ได้เอาคืนแน่นอน ถ้าคุณบอกว่าเราไม่เคยผิดศีลข้อสาม อาจจะเพราะว่าวิบากกรรมแต่ชาติปางไหนทำให้มาต้องชดใช้นะคะ มันต้องจบไปนะคะ ผลวิบากกรรมนี้ แต่ถ้าใครทำไม่ดี ทำให้ครอบครัวพังนะคะ ทำให้ครอบครัวตกวิบากกรรม หรือเจ็บช้ำน้ำใจต้องจบเหน็ดเหนื่อยนะคะ ทุกคนต้องได้รับผลกรรมนั้น กรรมนั้นก็คือ การกระทำพฤติกรรมเรานี่แหละค่ะ อย่าไปโทษแต่เวรแต่กรรม เวรกรรมก็คือพฤติกรรมที่เราทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มันจะย้อนกลับมาหาเราเสมอละค่ะ เป็นผลของ จัดเมนนะคะ เป็นของผลวิบากกรรม กรรมมาจากนะคะ ย้อนหาเราเสมอแล้วเนาะนะคะ อ่า The Fool นะคะ คุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับใครสักคนที่ลันลา friendly นะคะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อตัวเอง ตามใจตัวเองเสมอนะคะ อย่าตามใจตัวเอง อย่าตามใจกิเลสนะคะ เพราะผลที่กลับมามันเป็นวิบากกรรมนะคะ ที่จะตอบสนองแทนเราเสมอนะคะ ในผลของความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ อ่ ที่ผ่านมาแน่นอนละค่ะ คุณตกในสถานการณ์เป็นสิบดาบเหนื่อยมามากนะคะ เจ็บมาเยอะนะคะ โดนแทงข้างหลัง ในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่า คุณอาจจะแอบสืบแอบส่องใครก็ได้ หรือใครสักคนที่แอบสืบแอบส่องเราก็ได้นะคะ มีทิฐิต่อกันนะคะ อายุน้อยกว่าอายุที่แตกต่างกัน มีความสัมพันธ์ที่ เขาไม่หยุดอยู่กับเรานะคะ เขาเป็น friendly มองหาอนาคตใหม่ๆเสมอ หรือตัวคุณนะเจ็บแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วในความสัมพันธ์อึดอัด คุณอาจจะอยากมองหาโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อาจจะ ออกมาไม่รู้ล่ะเราอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่เราอยากจะมาเริ่มต้นกับตัวเอง อยากจะหลุดพ้นจากวิเวกวิวิบากกรรมนั้นก็ได้นะ บางคนอธิษฐานขอพรให้พ้นวิบากกรรมตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่า หมอขอดูนะคะ อ่า ขอ clarify นะคะ ขยาย The Moon นะคะ The Moon ตกตำแหน่งของปัญหา มีคนดึงใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ มาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ บางทีชาวเมถุนแฟนของเรานะคะ ไปยุ่งเกี่ยวกับ นะคะ ไปดึงคนใหม่ๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันมืดมน ทำให้คุณโดนแทงข้างหลังแต่หนึ่งดาบแน่นอนละค่ะ คุณจะตัดสินปัญหาได้ถ้าคุณอยากได้ความจริงความชัดเจน ถ้าใครไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณบอกว่าคุณจะชัดเจนกับตัวคุณนะคะ กับตัวเองคุณจะเลือกที่จะเดินจากมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้เดินห่างออกมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกัน ที่ผ่านมีมีคนทะเลาะกัน มีผู้หลักผู้ใหญ่มามีส่วนหรือตัวเราที่ทะเลาะกันเรื่องซ้ำๆเดิมๆ เรื่องที่มีคนเป็น friendly แอบนอกใจหรือสิบดาบทำให้เราเจ็บช้ำนะคะ เราโดนแทงข้างหลังเนาะ นะคะ ตกตำแหน่งของแก้ไขปัญหายังไงคะ การแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ อ่านะคะ การแก้ไขปัญหาคุณอาจจะคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภการแก้ไขปัญหาคุณ คุณบอกว่าคุณจะใช้ธรรมะ กล่อมเกลานะคะ ใช้สติใช้ปัญญาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม คุณจะมีธรรมะนะคะข่มใจคุณ ถ้าใครมิมิมีศีลเสมอคุณ คุณบอกว่าคุณจะดึงตัวเองออกมา คุณจะมีสติมากขึ้นนะคะ คุณจะดูว่าใครที่คู่ควรกับเรา ใครที่ไม่คู่ควรกับเรา คุณจะเดินออกมา คุณจะจบวิบากกรรมนั้นด้วยตัวของคุณเองนะคะ ใครที่ศีลไม่เสมอเรา คุณบอกว่าคุณไม่เอานะคะ ชาวเมถุน รอคนที่ศีลเสมอเรา รอคนที่คู่ควรกับเราดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคนที่คุณทุ่มเทหัวใจให้นะคะ คนที่คุณเคยดีนะคะ ในอนาคตการตอบแทนไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องกลับมาเสมอไป การตอบแทนหมายถึง คุณจะเจอคนใหม่ๆ ที่เป็นสองถ้วย เป็น Wheel of Fortune เป็น The Sun คู่จากจักรวาล The World นี้นะคะ คุณจะมีประสบการณ์ คุณจะเติบโตนะคะ คุณจะรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะได้คนที่คู่ควรกับคุณในอนาคตนะคะ ชาวเมถุน ทีนี้หมอขอดูบ้าง เขาคิดยังไงกับชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ The Empress นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ เออ นะคะ Strength นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุยกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะ เก้าดาบ The Sun นะคะ อ่าค่ะเขาคิดยังไงกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนต่อคะ สี่ไม้เท้า ควีนถือดาบโอ้โห The Hermit นะคะ แปดถ้วย The Devil Emperor Judgment สิบเหรียญ โอ้ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่มันออกมาย้อนแย้งนะคะในหมอจะอ่านเป็นสองแบบนะคะ สี่ถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น The Lover นะคะ หนึ่งคุณอาจจะคุยกับกันลัคนากัน ชาวกุมลัคนากุลธาตุลมธาตุลม ตุลกุมเมถุน ราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาติคนแดนไกลนะ คนอายุน้อยก็ได้นะคะ อ่านะคะ หมอพูดอันนี้เป็นไพ่รวมนะคะ หมอมิอาจจะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดได้หมอจะอ่านไพ่ภาพเป็นกว้างๆนะคะ ไพ่พวกนี้ไพ่ออกมาคู่กันหลายใบมากนะคะ สิบสี่ไม้เท้าสิบถ้วยนะ Judgment นะคะ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็สองถ้วย นะคะ หมอคิดว่าอย่างนี้นะคะ แนวโน้มอันนี้ความคิดของเขานะคะ The Hermit ชาวกันละลัคนากันหรือความนิ่งความเงียบ เมื่อคุณนิ่งไปนะคะ เมื่อคุณจบอะไรบางอย่าง คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณอาจจะมีคนใหม่ ๆ เข้ามาด้วยซ้ำแต่แล้วคนเก่าคุณคิดถึงคุณค่ะ ชาวราศีเมถุนค่ะ เขาบอกว่าถ้าใครมีครอบครัวแล้วมีความผูกพันกัน มีบ้านมีรถมีอะไรที่เป็น อยู่ด้วยกันมานานนะคะไพ่พวกนี้มาแมทกันมาก เขาคิดว่านะคะ เขาคิดถึงคุณเขาเงียบไปคุณนิ่งไป เขากลับอยากได้คุณกลับมา เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ดูแลเขาดีแล้วที่ผ่านมาเขาอาจจะมีอะไรที่บังตาบังใจเป็น judgment วิบากกรรมบางอย่างที่ทำให้เขาไม่เห็นคุณเห็นค่าของคุณนะคะ แต่คราวนี้เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากย้อนกลับมานะคะ เป็นคู่ควรกับคุณเป็นสองถ้วย เพราะคุณคือคนที่ใช่ เขาอยากปลุกสิ่งที่ตายแล้วหรือห่างกันไปให้ย้อนกลับมานะคะ เป็นครอบเป็นครัวนะคะ เขาคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวเพราะคุณคือคนที่ใช่ เขาขอพรนะคะ ให้ The Star ความฝันความหวังนี้เขากลับมาได้เริ่มต้นกับคุณนะคะ แต่ดูให้ดีนะคะ บางครั้งเขากลับมาเขามี The Lover เขาอาจจะมีคนบางคนยังห่วงท้ายยังอยากที่จะกลับมาหาคุณก็ได้คิดถึงคุณคิดถึงความดีความงามที่คุณเคยมีร่วมกับเขาก็ได้นะคะ กลับมาคราวนี้บางคนนะคะมั่นคงนะคะ แต่ดูให้ดีนะคะ ถ้าเขาทำเป็นนิสัยเป็นคนที่ ทำมานิสัยนะคะ ที่อาจจะเจ้าชู้นอกใจคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้ากลับมาแล้วไม่ชัดเจนหมอว่าคุณนะคะทำสิ่งใหม่ๆเลือกตัวเองดีกว่า แต่ถ้าบางคนนะคะ แค่มันมีดาวบาปนพเคราะห์มีอะไรที่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องพลัดพรากจากกันไปนะคะอ่าถ้าเขาแค่ทำผิดทำพลาดแค่ครั้งเดียวนะคะ หรือไม่ได้ทำเป็นนิสัย กลับมาคราวนี้หมอว่าลองดูนะคะ แต่ถ้าชาวส่องอยากรู้ว่า เขาจะให้อภัยคุณไหม มันขึ้นอยู่กับผลของการกระทำคุณละค่ะ คุณเคยนอกใจเขาไหมนะคะ คุณเคยทำความดีมามากมายกว่าความไม่ดีนะคะ ผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆทุกคนไม่ perfect นะคะ คุณง้อเขานะคะ อ่า ต้อง ต้องใส่ใจมากๆ ต้องง้อมากๆ ต้องอาศัยเวลาคุณพยายามมากแค่ไหนที่จะชนะใจเขาแน่นอนละค่ะ คุณจะเป็นผู้ชนะหมายถึงได้ใจเขา เขาจะให้โอกาสคุณนะคะ มีคนอยากขอโอกาสกับชาวเมถุน แต่ถ้าความรักนี้มันย้อนแย้งเห็นไหมคะ มีชาวสองนะคะ เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชาวเมถุน ชาวเมถุนเป็นคนที่ เอ่อ นะคะ นอกใจ เป็นความรักที่สามเศร้าคุณมีเจ้าของแล้วแน่นอนละค่ะ เขาบอกว่านะคะ คุณช่างเหมือนอะไรที่แมทกับเขามากมายนะคะ ช่างมีอะไรที่คล้ายกับเขา เป็นความรักที่ดึงดูดพันธนาการในด้านร่างกาย ในด้านหน้าที่การงาน หรือมีอะไรที่แมทกับเขา ถามว่าเขาชอบคุณไหม แน่นอนคุณเป็นคนที่ใช่คนหนึ่ง แต่ว่าคุณให้เขาตกในสถานการณ์ที่เป็นเดวิลนะคะ เป็นความรักที่พันธนาการที่คนที่มีเจ้าของ คุณอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ ชาว ชาวเมถุนเขาน่ะนะคะ แน่นอนล่ะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่นะ เขารู้สึกดีกับคุณมากมาย แต่เขาบอกเขาไม่อยากอยู่ในจุดที่เป็นเงาของใคร เป็นรักแอบรักซ่อน คุณอาจจะชาวสองอาจจะไปโป๊แตกนะคะ อ่า นะคะ ว่าชาวเมถุนมีเจ้าของเขาเดินออกมาทั้งที่ยังรักคุณนะคะ อยากจะตัดจบไม่อยากมีวิบากกรรมต่อกันเครียดกุ้มนะคะ เขาพยายามดึงตัวเองออกมานะคะ ที่ห่างออกมาเลิกกับคุณเพราะคุณมีเจ้าของก็ได้นะคะ ภายในคุณมีเจ้าของมีครอบครัวแล้วนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่ามันยากหน่อยนะ บางคนทำงานที่เดียวกัน บางคนยังต้องได้เจอกัน แต่คุณจะทำใจได้ คุณจะพ้นตรงนี้นะคะ อืม อันนี้ในความรู้สึกของเขานะคะ นะคะ ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ อันนี้เป็นความคิด ขอดู action บ้างจะเป็นยังไง ชาวเมถุนกับคนรักนะคะ ไพ่เนี่ยมันโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนพฤษภาเสมอไป แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวเมถุนกับคนรักเป็นไงบ้างนะคะ อืม นะคะ Strength นะคะ อ่า นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ The Moon ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคนรัก Judgment นะคะ เด็กถือดาบ สามถ้วยนะคะ บางคนมีความรักที่ไปไปกลับกลับเสมอรักรักเลิกเลิกอยู่แบบนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมห่วงพันธนาการหมอว่าในที่สุดคุณจะจบนะคะ คุณจะเป็น The Fool คุณจะเป็นดาวมฤตยูแปลว่าหลุดพ้นจากห่วงเวรห่วงกรรมพันธนาการทั้งปวงนะคะ ดูไพ่นะคะ อย่าเป็นไปตามไพ่ดูไพ่เขาแค่ส่องกระจกให้ดูว่าคุณมีพฤติกรรมนิสัยแบบนี้นะคะ บางคนบอกทำไมมีเวรมีกรรมไม่หลุดสักที มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ถูกไหมนะคะ อ่านะคะ แล้วพฤติกรรมของเราด้วยนะคะ ดูดวงหรือไม่ว่าจะเสริมดวงท่านก็ให้แต่เสริมดวงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้คือพฤติกรรมนิสัยเรา ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนยังไงนิสัยแบบไหนนะคะ เราต้องปรับต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีหรือให้จบให้อะไรบางอย่างนะคะ อ่านะคะ หกเหรียญนะคะ อืม เจ็ดถ้วย อ่า เจ็ดดาบนะคะ The Chariot นะคะ The Star แปดไม้เท้าแปดถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะโอเคแหละแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ดูความรักอย่าดูที่พูดอย่างเดียวนะคะดูที่พฤติกรรมการกระทำด้วยโอเคหมอพูดอย่างนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ชาวราศีนะคะเมถุนลัคนาเมถุน คุณเป็นผู้ให้นะคะหรือใครสักคนไปสลับกันเองให้เงินให้เวลาให้คุณค่านะคะ หรือให้การให้เงินช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะดูนะคะความรักทำให้เสียเงินเสียทองได้ด้วยมีคนที่แอบทำอะไรนอกใจลับหลังเราบางคนกลับไปกลับมาก็ยังมีคนนู้นคนนี้ขอให้ได้กลับมาเพราะคุณเป็นผู้ให้มีแต่ให้ใช่ไหมได้กลับมาก่อนก็ยังดีแต่ นะคะที่หมอบอกความรักนี้ไม่ชัดเจนกลับไปกลับมาหลายรอบนะคะมันเป็นวิบากกรรมแต่คุณจะหลุดได้นะคะหมอว่า The Star คุณอาจจะพักเบรกพักใจกำลังเยียวยาหัวใจหรือคุณเทใครสักคนหรือใครเทคุณก็ได้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันเข้ามานะคะถ้าบล็อกก็ปลดปลด เปิดบล็อกปิดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาคุยกันความรักนี้คุณทั้งเหนื่อยงานนะคะเหนื่อยกับงานยังยังพอเหนื่อยงานนี่รวยนะคะแต่แต่ว่าระวังปัญหาการเงินด้วยนะคะอ่าคุณมีเงินเข้ามาเยอะแหละแต่รายจ่ายเยอะนะคะชาวเมถุนนะคะอ่านะคะคุณทั้งเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับความรักที่ไปไปกับกับคุณพยายามแบกความรู้สึกนี้อยู่คนเดียวบางคนอธิษฐานขอพรให้หมดเวรหมดกรรมจากความรักที่มันนอกใจนะคะมีคนคุยกับคนทางไกลคนต่างชาติชาวราศีกรกฎได้ด้วยนะคะสตาร์คือกุมลัคนากุม นะคะหมอว่า บางคนนะคะมีความรักที่ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของคุณจะเดินออกมาทั้งที่ยังรักนะคะบางคนทำงานด้วยกันยังเจอหน้ากันแต่คุณจะนะคะยุติความสัมพันธ์นี้ถ้าบางคนมีความรักหมอว่าคุณจะเป็น The Fool คุณจะอยากมีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองก็ได้หาโอกาสใหม่พอแล้วในความรักที่มันไม่ชัดเจนหนักเหนื่อยความรักที่โดนนอกใจอยู่ตลอดเวลาเสียเงินเสีย ทรัพย์เสียกำลังใจเสียความรู้สึกที่คุณทุ่มเทให้ไปนะคะหมอว่าคุณจะทำใจได้คุณจะพักใจคุณจะเยียวยาหัวใจแล้วเดินออกมาได้นะคะความรักนี้ ชาวราศีเมถุนค่ะ อ่านะคะ รอคนที่นะคะเห็นคุณเห็นค่าของเราดีกว่าบางครั้งความรักนี้ที่มันไม่ใช่เป็นแค่คู่เวรคู่กรรมหมอบอกแล้วค่ะคู่เวรคู่กรรมก็คู่คู่กัลยาณมิตรคู่บุญก็คู่นะคะแต่ว่า ชาติปัจจุบันสำคัญที่สุดคือคุณอยากอยู่ด้วยกันไหมคุณต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลตักบาตรร่วมขันนะคะทำบุญทำกุศลร่วมกันบ่อยๆซื่อสัตย์ต่อกันมีปีวะปิยวาจาด้วยกันนะคะหมั่นเติมบุญเติมกุศลด้วยกันก็เป็นคู่กันได้แต่ถ้ายิ่งเป็นคู่เวรคู่กรรมยิ่งนอกใจกันทำอะไรที่ซ้ำๆนะคะมีวิบากกรรมต่อกันคุณก็จะเจ็บนะคะมันอาจจะออกจากกันได้ถ้าพ้นจากกันแปลว่าหมดเวรหมดกรรมนะคะคุณจะ ปล่อยไปนะคะหมอว่ารอคนที่รักเราดีกว่าเพราะว่า นะคะความสัมพันธ์นี้หมอดูนะคะคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่ารอคนที่เห็นคุณค่าของเราดีกว่า คนที่คุณเคยทุ่มเทหัวใจกายใจ รักด้วยความซื่อสัตย์ต่อไปนี้นะคะ คุณจะพ้นวิบากกรรมจบนั้นคุณจะได้สองถ้วย Wheel of Fortune The, The Sun นะคะ The World จักรวาลนี้จะมีคนมาเติมเต็มให้คุณ คนที่จักรวาล คนที่พรหมลิขิตนะคะ นำพาให้คุณได้พบเจอความรักที่มาเติมเต็มให้คุณ คนที่คุณคู่ควร คนที่คู่ควร คนที่คู่ควรซึ่งกันและกันนะคะ ศีลเสมอเรา บางคนศีลเสมอเราคืออะไร ก็คือคุณก็ดูนะคะ ถ้าคุณผิดศีลข้อสามนะคะ คุณก็จะได้เจอคนที่มีศีลข้อสามบกพร่องกับคุณนั่นแหละเขาเรียกศีลเสมอกันนะคะ คนเจ้าชู้คุณก็คนเจ้าชู้ แต่ถ้าคุณมีศีลดีอยู่แล้วนะคะ หมายถึงศีลข้อสามหรือศีลห้าข้อ หรือศีลข้อสามที่คุณไม่อยากนอกใจซื่อสัตย์ ถ้าคุณเจอคนที่ไม่คนที่ไม่ดีกับคุณเจ้าชู้แน่นอนนะคะ เขาจะอยู่กับคุณไม่ได้ คนมันจะต้องจบกันไปใช่ไหมคะ และต่อไปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆที่คุณปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระ นะคะ เขาจะให้คุณพบเจอคนที่คู่ควรกับคุณนะคะ คนที่เป็นสองถ้วย คนที่คุณ you deserve love หมายถึงว่าคนที่คู่ควรกับความรัก ที่คุณเคยเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีจะมานะคะ ผลแห่งความดีจะมาตอบแทนคุณจะได้เจอ soulmate คุณจะได้เจอคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุน คนที่การงานการเดินดี คนที่จะมาเติมเต็มคุณ คนที่จักรวาล คนที่พรหมลิขิต คนที่เป็น The Sun นะคะ คุณไปหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ และไหว้องค์พระพิฆเนศท่านขึ้นนะคะ ท่านจะให้เจอคุณแต่สิ่งดีๆ การงาน การเงินคุณจะดีมาก และความรักนะคะ สวรรค์ประตูนะคะ เปิดแล้ว จบเพื่อเริ่มต้นอะไรที่ดีๆ ที่คู่ควรกับชีวิตคุณถูกไหมคะ โอเค คนโสดแน่นอนละค่ะ หมอพูดไปแล้ว คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ คนเก่ายังวนเวียนจะมาเป็นตัวเลือกของคุณได้ด้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่คู่ควรสองถ้วยมาเติมเต็มความรักคุณให้สวยงามนะคะ อาจจะเจอกับต่างชาติ อาจจะเจอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไหว้พระอธิษฐานขอพร เจอจากองค์พระพิฆเนศนะคะ เจอคนใหม่แล้วดี คนที่คู่ควรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพรหมลิขิตจะนำพา soulmate ความรักที่เป็นคู่แท้ให้คุณนะคะ ชาวเมถุนคะสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณแล้วนะคะ อะไรที่มันจบไป ขอให้คุณจบแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลสิ่งดีๆดีกว่าค่ะ โอเค ทีนี้หมอขอดูโชคลาภบ้างนะคะ จะมีไหมคะ คุณมีโชคมีลาภนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ อ่านะคะ งวดที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ เลขเด่นเลขมงคลอะไรคะ ถ้าใครไม่ชอบผ่านนะคะ นะคะ เลขเด่นเลขมงคลอะไรคะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุน อ่า The Hermit นะคะ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ คิงถือไม้เท้า อ่าในควีนถือไม้เท้าหก หกไม้เท้า อ่า หกเหรียญนะคะ อืม The อ่านะคะ Temperance ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอเค คือหมอแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ <laughs> หมอไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงที่เลขเก่าๆนะคะ ออกมาคุณไปไล่ไทม์ไลน์ดูนะคะ ถ้าหมอ หมอว่าเลขเก่าๆที่มันเคยออกมันจะย้อนกลับมาออกอีก แต่หมอไม่ทราบว่าเลขอะไรนะคะ หมอเห็นเด่นหกนะคะ มีหกศูนย์นะคะ อ่านะคะ เลขที่ที่หมอเห็นนะคะ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีหนึ่ง มีศูนย์ มีหก มีหนึ่ง มีศูนย์ มีเก้า แล้วก็มีห้า คุณไปจับไปตัดนะคะ หมอเห็นเด่น เด่นหก หรือเด่นเก้านะคะ เด่นศูนย์ และมีห้านะคะ เก้าห้า หรือหกห้า หรือศูนย์ห้านะคะ หรือศูนย์หก หรือศูนย์เก้านะคะ นะคะ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ได้หมดเลยนะคะ โอเค หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ อ่า ไพ่จะแนะนำยังไง The Star นะคะ ใบแรก Knight ถือถ้วยนะคะ อ่า Magician นะคะ The Lover นะคะ แน่นอนละค่ะ คนโสดค่ะ คุณจะมีทั้งคนเก่ากับคนใหม่มาเป็นตัวเลือกของคุณ คุณมีอิสระในการเลือก คนโสดจะมีเสน่ห์มากนะคะ คุณจะ คุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน คุณจะรักตัวเองก่อนนะคะ คุณจะมีความนิ่งใจสบายใจนะคะ ตอนนี้หมอว่าความรักใดนะคะ ที่ไม่เห็นคุณเห็นค่าของคุณ จะมีในอนาคตจะมีคนมามอบความรักเห็นคุณเห็นค่าของคุณนะคะ ดวงเปิดแล้วนะคะ ในด้านความรักการเงินคุณดีด้วย มีโชคมีลาภด้วยนะคะ คุณจะได้เจอ soulmate เป็นสองถ้วย คนที่จะเป็นสิบเหรียญมาเติมเต็มนะคะ Wheel of Fortune The World The Sun นะคะ สิ่งต่างๆจะมาตอบแทนคุณ คุณจะเลือกได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณจะมีคนที่พร้อมที่จะมาให้ความรัก พร้อมเห็นคุณเห็นค่าตอบแทนความรักที่ดีงามของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนคะรอคนที่คู่ควรกับเราดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูดวง แล้วก็ที่เคยมาดูดวงกับหมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวอยู่ในใต้ลิงก์นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ